And
หิวครับ แต่ดื้อ
it is, but
ไม่ค่อยใหญ่กินข้าวจะกินแต่ขนม
real. I know I'll find the perfect kid for me, but lately I'm starting to wonder, with no evidence,
เด็กดื้อครับ ดื้อหรือเปล่า No
proof,
ดื้อหรือเปล่า
not true.
หิวแต่ดื้อจะกินแต่ขนม อ่า
Your own
ฮะอ่า banana
twenty-five,
banana ลูก
eighteen, thirty.
ดิแลบลิ้นยาวพึบเลย โอ้ my god
Whoa.
แลบลิ้นยาวพึดเลย
This, this is why you're the wisest doll in town. You're so bright. I have to believe in myself.
หิวนะครับ แต่ดื้อ ดื้อมาก
Uh, well, a lot
อ่า
You know, um, reading
กินเข้าไปข้าวอ่ะ แข็งแรงลูก No no don't do that don't do that กินเข้าไปคำหนึ่งก่อน กินเข้าไปคำหนึ่งก่อน เห็นไหม ชอบกินแต่ว่าถ้ามีขนมมีแชนเนี่ยมีช้อยเนี่ยโอ้โห ขนมต้องมาก่อน พอข้าวเข้าปากเนี่ย
Me.
เขาต้มบดหมูบดอย่างดี
What I see.
ไม่กินเดี๋ยวนี้พอโตขึ้นดื้อมากครับ เลี้ยงยาก
Leave! I need to leave!
เลี้ยงยากหรือเปล่า
All this time I've been waiting for my kid to find me, but I should find my kid!
ฮะ เลี้ยงยากหรือ เปล่า พูด พูด
Wait, what? That's not what
เลี้ยงยากนะแต่ดีไม่เลี้ยงนะ
Lucky.
มาร้องแอแออย่างนี้ไม่เอานะ
Just like
ถึงเวลามากินข้าวก็มากินข้าวไง
Ugly Dog, let's go!
ฮะอาอาจูโน่
Oh, Lucky Bat has a great new idea! We're gonna make our dreams come
นั่นไง
Oh, I'm always geared up for dreams. Or nightmares.
Wait! Today's the day!
ทำไมเป็นอย่างนี้ลูกหืม
Here we go again.
Can we just hit pause real quick?
Oh, loads of fun.
จุ้ย
Made everything crystal clear.
หิวมาทุกครั้งนะครับ Thank you
Everything that comes to Ugly Dog arrives here.
ว้าว
If we're going to find them in world,
พี่แทนทำแซนด์วิชให้พ่อกิน นี่ข้าวของจูโน่ไม่ค่อยอยากกิน ชอบกินนี่กล้วยบานาน่า
just want to have a look inside that
กับน้ำเต้าหู้ แล้วก็ซีเรียลชอบมาก แต่ไม่ค่อยชอบกินข้าวนี่ ไม่แข็งแรง ฮะ โอเค อาอากันอาปากอาอาจะเล่นทำไมเนี่ย โอเคครับ บ๊ายบาย